ภูมิปัญญากับการจับสัตว์ล้วนมีความแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น และแต่ละแบบก็มีความน่าสนใจ บ่วงแร้วเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่หลายท้องถิ่นนิยมใช้ในการดักจับสัตว์ เนื่องจากเป็นเครื่องมือที่ไม่ซับซ้อน และมีส่วนประกอบของวัสดุธรรมชาติที่หาได้ง่าย บ่วงแร้วมีหลายประเภท และมีส่วนประกอบของวัสดุที่ใช้แตกต่างกันไปแต่ละพื้นที่ แต่ในพื้นที่ปากน้ำปราณที่นิยมใช้กันคือ แร้วคอม้า โดยจะใช้ในการจับสัตว์ประเภทตัวเงินตัวทอง ไก่ป่า และนกที่เดินหากินบนพื้นดิน การดักจับสัตว์ด้วยแร้วคอม้านั้น เริ่มต้นด้วยการถางพื้นที่ให้โล่ง เพื่อเป็นการวางวงกับดัก โดยการถางหญ้าให้เป็นแนว แล้วเอาหญ้าที่ถางนั้นมาปิดด้านข้างของพื้นที่ที่โล่งทั้งสองฝั่ง โดยเว้นช่องว่างตรงกลางไว้สำหรับวางวงกับดัก จากนั้นจึงนำกิ่งไม้มาเสียบเรียงกันเป็นรูปวงกลมหรือวงกับดัก เพื่อเป็นขอบเขตบังคับให้สัตว์อยู่ในพื้นที่กับดักนั้น ทั้งนี้ต้องเว้นช่องเปิดทางด้านหน้าของวงกับดักไว้ เพื่อเป็นช่องทางให้สัตว์เดินเข้าไปด้านใน หรืออาจจะวางวงกับดักในบริเวณที่มีรอยเท้าของสัตว์เป้าหมายชุกชุม หรือผ่านเส้นทางนั้นเป็นประจำ โดยตัวแร้วคอม้าหรือส่วนสลักของกับดักจะทำมาจากไม้ไผ่ที่เหลาไว้เป็นแผ่นบางๆ ดัดงอให้มีลักษณะโค้งเหมือนตัวอักษรตัว พี หรือมองคล้ายส่วนของคอม้าที่โค้ง ซึ่งเป็นที่มาของชื่อกับดักชนิดนี้ โดยส่วนตัวแร้วคอม้าหรือสลักดังกล่าวนี้ จะใช้เชือกหรือเถาวัลย์ที่มีความเหนียวมาผูกคล้องไว้ โดยเหลือเชือกให้สามารถทำเป็นบ่วงวงกลมที่ตัวแร้ว ให้มีขนาดที่เหมาะสมกับสัตว์ที่ดักจับ จากนั้นจึงผูกเชือกเส้นดังกล่าวติดกับไม้ที่จะใช้เป็นไม้หลักยึดเหนี่ยวตัวสัตว์ไว้ ซึ่งต้องเป็นไม้ที่มีความเหนียว สามารถโค้งงอและให้ตัวได้ ยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร โดยเสียบไม้หลักยึดกับพื้นให้แน่นใกล้กับวงกับดักที่สองข้างทางเข้าของวงกับดัก จะมีไม้ที่บากไว้เป็นร่องปักไว้เพื่อนำตัวแร้วมาเกี่ยวยึดไว้ เมื่อจะดักจับสัตว์จะใส่เหยื่อไว้ด้านในสุดของวงกับดัก จากนั้นจึงโน้มไม้หลักลงนำตัวแร้วมาเกี่ยวไว้กับไม้ที่บากไว้เป็นร่อง โดยนำบ่วงเชือกขยายออกและกลบส่วนลากของบ่วงไว้ด้วยดิน โดยตัวบ่วงดังกล่าวจะอยู่ในระดับเดียวกับส่วนหัวและลำตัวของสัตว์ เมื่อตัวเงินตัวทองเดินตามกลิ่นเข้าไปในวงกับดัก ส่วนหัวหรือลำตัวจะมุดลอดวงบ่วงที่ทำไว้ เมื่อเดินเข้าไป ส่วนหลังที่โค้งสูงของตัวเงินตัวทอง ก็จะไปชนเข้ากับตัวแร้ว ทำให้ตัวแร้วหรือสลักหลุดออกจากร่องไม้ที่บากไว้ แรงดึงจากไม้หลักที่โน้มลงก็จะเด้งกลับส่งแรงดึงเชือกให้บ่วงรัดยึดกับตัวสัตว์ได้อย่างรวดเร็ว และฉุดตัวสัตว์ให้ติดอยู่กับไม้หลักที่ไม่สามารถจะดิ้นหลุดได้ นับเป็นกลไกง่ายๆของกับดักพื้นบ้าน ที่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพ และถูกสั่งสมสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน
เพลินใจได้เรียนรู้ เคียงคู่อนุรักษ์ พิทักษ์ป่าชายเลน